วันนี้ หนูก็จะมาเปลี่ยนน้ำมาริโอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเลย ก็จะมีน้ำอะไรไม่รู้ค่ะอ่านไม่ออกจบ
<laughs>
แล้วก็น้ำอะไรไม่รู้ค่ะจบอันนี้ก็ไม่รู้ค่ะน้ำอะไร
เอาไอ้บ้า นี่
แล้วก็จะ
ปุ๋ยน้ำ
อันนี้เอ้า
น้ำยาปรับน้ำ
แล้วเกลือล่ะ
เกลืออยู่ที่พ่อ
เราก็จะมีเกลือนะคะ
อันนี้น้ำแร่
เนี่ยค่ะเกลือ แล้วเปลี่ยนน้ำยังไงไม่รู้ค่ะ
เอาน้ำมาเทเลยลูกเทใส่ขวด
เดี๋ยวก่อน เอาน้ำสินะคะอึ๊บ เอ้ย พอแล้วบอก พอ
พอแล้ว
แล้วก็ใส่
อย่าเพิ่งใส่อันนี้ก่อน ปุ๋ย อ่ะ
ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะคะ
หนึ่งหยด
หนึ่งหยด ใส่เข้าไปในแก้วแก้วเราจะเอา แก้วอะไรก็ได้นะคะ
หยดหนึ่งเด้อ
นะคะ
อย่าบีบแรงลูก
ไม่ออกอ่ะ
นี่จะบีบให้ดู
พอได้แล้ว ต่อไปก็ใส่
อะไรดูก่อน อันนี้เรียกว่าอะไร อันนั้น
นี่
ปุ๋ยใช่ไหม อันนี้ก็ปุ๋ยเหมือนกัน
นะคะก็ใส่ปุ๋ยอันนี้ก็เป็นปุ๋ยใส่ปุ๋ยในหนึ่งหยดเหมือนกันค่ะ
ปุ๋ยเร่งขน
ได้แล้วค่ะ
ลงยังเข้ายังลูก อีกอันหนึ่ง น้ำยาปรับน้ำสะอาด
อันนี้คือน้ำยาปรับน้ำสะอาดนะคะใส่เข้าไปเลย หนึ่งหยดเหมือนกันค่ะ
ทำสูงๆเลยสิให้มันเห็นอย่าไปจ้อ
นะคะใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
แล้วเราก็จะใส่มาริโมะเข้าไปในนี้เลยนะคะ
ยัง
เอาใส่ของตกแต่ง
เกลือ
ใส่เกลือได้นะคะ
นิดเดียว
ลืมไปเลย ไม่มีช้อนเหรอ
ไม่มี
แบบนี้เหรอ
ไหนลูก
เนี่ย
เดี๋ยวพ่อเทให้ ประมาณ แค่นี้ก็แค่นี้ก็พอ
นี่นะคะใส่เกลือประมาณนี้ นะคะ ใส่นิดเดียวก็พอ ขยับเหรอ
ไง ปิดฝาปิดฝา
ปิดฝานะคะแล้วก็เขย่าเลย ปิดฝาให้แน่นนะคะเพราะเราจะเขย่า เขย่าไปเลยเขย่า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 ใช้ขวดเล็กก็ได้นะคะไม่ต้องใช้ขวดใหญ่ก็ได้ เขย่า เขย่าเขย่าเขย่า
โอเคแล้วลูก <laughs> นะพ่อดูดิ
นี่นะคะมาริโมก้อนกลมๆแบบนี้ เล็กมากยังไม่โตเลย
หนูไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ฮะ
เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเขาต้องให้ใส่ปุ๋ยครับอาทิตย์ละหยด มันเลยโตช้านิดนึง เปิดฝา
เปิดฝานะคะแล้วเราก็เอาอุปกรณ์ตกแต่งมานะคะ มาติดเลย ไว้
จะได้ไหมล่ะ
ใส่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยแกะใส่ใหม่
นี่นะคะก็ใส่
ใส่ให้หมดเลยทุกอย่างนะลูก ไอ้วุ้นนะเขาบอกว่ามันจะเก็บแร่ธาตุไว้ได้นานใส่ไปโลด
นี่นะคะเราก็ใส่ไป ตึ๊บไป
ต้องใส่หินลงไปก่อนเลย
ใส่
ใส่หินลงไปก่อนหิน
เนี่ย
เอาหิน อันนั้นใส่ไปแล้วไม่เป็นไรเอาหินใส่ไป มันจะทำให้ไอ้พวกนั้นเยลลี่มันแตกข้าวใส่หิน
แล้วเราก็ใส่เยลลี่เข้าไปนะคะ แล้วก็ เอาทราย ใส่ลงไป
ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ไว้ที่หลังเอาวุ้นมา
วุ้น ด้วยเหรอ
จ้ะวุ้นมา
ใส่วุ้นลงไปนะคะ วุ้น สีขาวๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสี ฟ้าเพราะว่า เมื่อสีมันออกแล้วว้าวมาริโมะ
มันโตขึ้นอยู่เนาะตอนแรกมาเม็ดจริงจิ๋วเดียว
ก็ใส่แล้วน้ำโดนนี้ นึกว่ามาริโมหายไปตัวหนึ่ง ไว้ตรงนี้ สองอัน
ไหลเหรอ เช็ดยัง ไหนยังดูไหนยังผ้า ไปไหมมันยังมีอยู่ด้วยนี่
เสียบไฟลงไปค่ะ
ใส่มาริโมะไปก่อนลูก นานแล้วคลิปยาวแล้ว จะได้ไม่ต้องตัดไป ใส่เลย
แล้วทีนี้ก็ใส่มาริโมะไปแล้วนะคะ ใส่เลย แล้วก็ ใส่ จับไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ พอก่อน
ใส่ยังไงอ่ะพ่อ
เดี๋ยวพอเอาน้ำออก บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ค่ะ